สวัสดีครับทุกท่านที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้คือ Modern Warfare 2 Online นะครับ นี้ผมจะมาโชว์การเล่นให้ดูว่าโชว์การเล่นเฉยๆโชว์การเล่นกากๆให้ดูนะครับ พอดีก็ไม่ได้เล่นเกมหานะครับก่อนอื่นแล้วกดเข้าเพจออนไลน์ครับ จากนั้นก็มาปรับแต่งเลือกอาวุธนะที่เราจะใช้ โอเคอาวุธของผมก็ ผมว่าก็ดีอยู่แล้ว ไม่ โอเคเอาอย่างเงี้ยไม่ต้องปรับแต่งที่อะไรมันนี่ครับตัวผมนะครับ นี่ครับชื่อนะครับ Rock Warrior ครับส่วนนี้ TH นี่เป็นชื่อบอกประเทศนะครับว่าอยู่ประเทศไหนครับเวลาไปเกียน ที่ไหนเขาจะได้รู้ว่าไอ้เฮียนี่มาจากประเทศอะไรนะครับบางทีก็ไปเล่นกับพวกอินโดพวกสิงคโปร์เวียดนามอะไรพวกนี้ครับนี่ครับลายเซ็นนะ Angel of Death นะ นี่นะเป็นรูป มอไซค์ที่สูบแบบ พร้อมแวนนะพร้อมแวน โอเคก่อนอื่นเราก็ต้องมากดที่ server list นะครับ Create score นะครับเพื่อหาห้องที่เราต้องการเล่นนะครับ ด้านขวานี้ให้กดที่ปิงนะให้มันเป็นสีน้ำเงินนี้นะเพื่อจะได้รู้ว่ามันจะได้เรียงปิงจากน้อยไปหามากนะครับ แล้วมาดูนะครับควรจะเลือกเล่นปิงไม่เกินสัก120นะครับกำลังดีนะครับ ที่ได้เล่นได้ก็มีพวกเวียดนามพวกอินโด แล้วก็ไทยเราเนี่ยนะครับ โอเคเราดู เลือกเล่นโหมด team deathmatch นะเพราะแบบพอตายห่าเราจะได้เกิดมาฆ่าแม่งเรื่อยๆนะ เอาเฮีย เต็มได้ไงวะ ในวงเล็บนี่คือ จำนวนผู้เล่นสูงสุดนะ แต่ในข้างนอกวงเล็บนี่คือผู้เล่นที่กำลังเล่นอยู่มี16นะ อ้าวเฮียเข้าได้แล้วครับ โอเค โอเคหลังจากเข้ามาใน game เรียบร้อยนะครับเราก็จะมาเลือกฝ่ายก่อนนะครับ โอเคครับผมเป็นพาฟอร์141นะครับผ่าน เรียกว่าพาไปเองก็แล้วกันนะครับ
Team deathmatch.
โอเคอาจจะเล่นไม่ค่อยดีบ้างครับพอด
Let's do this.
ี frame rate ค่อนข้างตกมากเลยครับปกติถ้าไม่เปิดแฟลชในการถ่ายนี่ frame rate วิ่งเอ้าหาย frame rate จะวิ่งอยู่ประมาณ50เศษๆนะครับ40 50กว่านะครับพอเปิด frame rate ปุ๊บแม่งวิ่งอยู่20-30เลยนะครับ นี่ตอนประธานนี่บางทีแม่งวิ่งไม่ถึง20นะนี่ครับโอ้ตอนนี้แม่งบางทีวิ่งไม่ถึง10เลยไหม ถือว่าเล่นค่อนข้างยากมาก โอ้ ใครเขาไม่ค่อยตายห่าเลยนะ โอ้วะ ตอนนี้ก็ตกค่อนข้างมากเลย นะ
We've lost the lead.
เกมนี้ค่อนข้างภาพสวยมากนะครับแล้วแบบ เรียนอะไรกันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแต่เกียร์อะไรไม่ค่อยมีอะ ไม่มีพวกแบบเรียนเติมตังอะไรพวกนี้นะ
Enemy UAV online.
เรายังสามารถเลือกใช้แบบพวกไอเทมพิเศษนะครับ สามารถเรียกเครื่องบิน
We've taken the lead.
มา บอกตำแหน่งศัตรูหรือว่าเรียกเครื่องบินมาทิ้งระเบิดอะไรในแบบนี้ได้นะครับถือว่าเป็นgame ที่
We've taken the lead.
ค่อนข้างสนุกมากเลยครับ
We've lost the lead. UAV online. We've taken the lead.
โอเค เอาพอดีเงียบไปนะ พอดีต้องใช้สมาธิในการเล่นนะเล่นค่อนข้างลำบากมากเลยนะ โอเคอะตอน นี้ได้ไอเทมพิเศษนะเป็น
Show us where you want it.
กล่องนะ สามารถเรียกฮอมา ทิ้งไอเทมพิเศษได้นะ ต้องหาจุดเหมาะๆนะ ไม่งั้นแม่งโดน ฆ่าแล้วมันเกิดไกลกล่องนี่ชิบหายเลยนะ พอเราตายเราสามารถดู kill cam นะซึ่งเป็นกล้องศัตรู ฆ่าเราเมื่อกี้ได้นะครับ จะรู้ว่าเราตายไงครับ
Care package on the way. We've taken the lead. Enemy UAV online. Sentry gun ready.
โอ้ game จบแล้วนะครับอุตส่าห์ได้ป้อมปืนแล้วนะ
Mission accomplished. Good work.
ไม่ได้ใช้หาอะไรเลยครับ นี่ครับสกอร์กาวชาวบ้านนะเข้ามาช้าชาวบ้านเลยครับ โอเคครับ หลังจากจบ map เมื่อกี้ไปแล้ว เราก็จะขึ้น map ใหม่นะครับ เป็น map Terminal ครับ map สนามบินนะ เป็น map ที่ผมค่อนข้างชอบพอสมควรนะ map นี้ เดี๋ยวก็เลือกอาวุธนะครับ เป็นอาวุธมาครับ มาใช้ P90 มากนะครับ ถือว่าเป็นอาวุธยอดนิยมที่ชาวเกมออนไลน์ทุกคน ค่อนข้างรู้จักกันดีนะ แต่เราทดสอบดูบ้างนะ ปืนกระบอกนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะเนี่ย
We've lost the lead! Tossing a flashbang.
game นี้ เราวัดระดับเลเวลนะ ซึ่งตันที่เลเวล 70 นะ ซึ่งผมเล่นมาจนเลเวล 69 นะเหลือเลเวลเดียวเนี่ย เนี่ยอันนี้ลูกซอง บอกนี้ใช้เป็นลูกโม่ระยะหนึ่งเอ้าเหี้ยติด game นี้ต้องระวังหลังให้ค่อย ค่อยมากนะครับ วิ่งมาปุ๊บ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 มาเฉืออะไรได้เลยครับ โอ้โห เมื่อกี้ถ้าได้อีกตัวนี่แม่งได้กล่องเลยนะเนี่ย จะได้จริงๆอะได้แค่คะแนนช่วยค่านะเนี่ยถ้าบวก20เลยพวกนี้นะ
Care package on the way. Enemy UAV spotted. UAV online.
โอ้ยยิงกูยิงกูแหวะโอ้โหอีกตัวเดียวจะได้โคตรเลยครับ อาจจะเล่นเงียบๆไปมากนะพอดีปกติผมเล่นไม่ค่อยพูดนะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เล่นไปแล้วมันพูดไปนะเนี่ยอยากลองดูว่าจะเป็นไงนะ โอ้ เมื่อกี้กระจกแม่งพังนะมองแม่งไม่เห็นที่อะไรเลยนะ game นี้สามารถกดใช้มีดนะกด E นะจะเฉือนนะทีเดียวนี่ตายห่าเลยนะ หลังจากลองใช้ดูแล้วก็ค่อนข้างนิ่งนะตรงนี้ก็สวยเมื่อกี้ที่เห็นขวางนี่คือโดนระเบิดแฟลชนะ โดนไปแล้วแม่งมองที่อะไรไม่เห็นเลยนะเนี่ย
Missile incoming.
มันมีระเบิดอีกแบบนึงเขาเรียกระเบิดสตันนะโดนไปแล้วทำให้เราแข็งตัวนะ พอแข็งตัวแล้วทำที่อะไรไม่ได้เหมือนเดิม โอเคอะสกอร์ไม่ได้กากกว่าชาวบ้านนะ
Care package
พอไปได้นะนี่เล่นแล้วแม่งกระตุกหายมากเลยนะ เล่นลำบากเสียเปรียบชาวบ้านมาก ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ
Friendly Predator missile incoming.
ลุยอะลุยครับ นี่ฮะใช้มีดเจียนนะทีเดียวตายห่าเลยฮะ ตอนนี้เปิดอุ้ย
Inbound.
เชี่ยแม่งนอนตุ้มเลยเว้ย กด F ค่ามานะไม่ค่อยไม่ให้การเสียเวลานะ ตรงนี้เขาเรียกจุดปะทะได้นะเนี่ย โดนระเบิดไปแล้ว โอ้โดนนะ แต่เสียโดนพวกเดียวกันด้วยนะเนี่ย
Heads up, enemy UAV spotted.
อ้ว game มันบังคับจะค่อนข้างช้านะ game เครื่องผมกระตุกมากการ์ดจอกากอะ เยี่ย แอะ
UAV online.
โด นมันแม่ง พวกมันแม่ง double kill เลยนะ นี่เป็นการยิงถล่มอะยิงกดดันนะ
Enemy UAV spotted.
ไม่รู้มันได้ช่วยเฮียได้เท่าไหร่เลย บุกมาเดี่ยวๆนี้ไม่รอดนะ game นี้ค่อนข้างยัง ผมค่อนข้างสมจริงเลยจะว่าไปนะ แหวะ โอ้โห
Mission accomplished. Well done.
แต่ไงก็ชนะนะทีมผมชนะเรนเจอร์นะ มาดูคิวสุดท้ายนะเป็นไงครับโอ้โห ยิงเน้นๆนะถล่มเน้นๆนะ เอาละครับ ก็มาพบกับผมอีก map หนึ่งก่อนแล้วกันนะเป็น map ชื่อ map รุสนะเป็น map ที่ค่อนข้างแคบผู้เล่นค่อนข้างชอบกันมาเจอมาเจอกันปังปังปังแล้วจบเร็วมาก จะลองเล่นอะไรแปลกๆนะอันนี้เป็นหน่วยโล่นะ โล่นี่แม่งทำมาจาก ผิวเป็นอุปกรณ์ของศตวรรษที่ 22 นะครับแม่งโดเรมอนเอามาให้นะ กระจกแม่งใสที่หายแต่แม่งไม่มีที่อะไรสามารถเจาะมันเข้านะ
Predator missile inbound.
วิธีการจัดการก็ต้องข้ามเข้ามาตุยหลังเดียวเลย เนี่ยเราก็เจาะไม่เข้าจริงๆนะจะว่าเลยนะ ยิงแม่งมีราวอะแต่แม่งไม่แตกอะ แม่งเป็นของพิเศษจากศตวรรษที่ 22 จริงนะ นี่แม่งเอามาจากโดเรมอนเลยนะโดเรมอนควักให้ดูเลยนะแม่งโลกันอะไรก็ได้เนี่ยครับเดี๋ยวให้มันยิงให้ดูแม่งก็ยิงแม่งไม่เข้านะ เอาไอ้เหี้ยแม่งเว้ย แต่มันแปะระเบิดได้นะฮะฉะนั้นระวังให้ดีพวกระเบิดพวกที่มันเป็นแบบสามารถแปะได้นะมันจะบัดซบมากเนี่ยวิธีการฆ่าคือเข้าไปเอ้าเว้ย โดนยิงหลังนะยังไงก็ โล่นี่มันการข้างหลังไม่ได้นะนอกจากสะพายไว้ข้างหลังเนี่ยอันนี้สะพายไว้ข้างหลังนะ อันนี้ก็เอาปืนออกมาเนี่ยโดนยิงข้างหลังไม่เป็นไรนะจะรู้ได้ว่าโดนยิงข้างหลังนะ เนี่ย เอาเนี่ยมันยิงไม่เข้าอะปืนแรงแค่เอ้ามันยิงไม่เข้านะแต่เสร็จโดนตุยหลังอะนี่เข้ามายังฆ่าใครไม่ได้เลยนะเอาแต่ภาคอะ มีระเบิดเหมือนกันคุยระเบิดไปแล้ว โอ้ เหี้ยอะไรครับเนี่ย โอ้โหโดนจิ้มอะ โดนจิ้มตายห่าเลยอย่างไรก็ระวังเลยนะ เดี๋ยวนี้มันตายง่ายจริงๆนะ
Friendly AC-130 in the air.
ที่เห็นนั่นปืนใหญ่เขาเรียก มาจากเครื่องบินที่เขาเรียกว่า AC 130นะใครได้นี่แบบโหจะเมมากนะ จะบินอยู่ที่สูงนะปืนใหญ่ก็แรงชิบหายนะ แต่ใครโดนนี่แม่งตายห่าหมดเลยนะ เป็นของที่ผู้เล่นชอบกันมากเลยนี่เดี๋ยวให้ดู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  นี่ฮะนี่เอาเชี่ยกดอีโว้ยเอ้ย อี โอ้โดนตุยหลังให้แล้วนะเนี่ย ต้องหาอะไรปิดกั้นหลังไว้นะ เนี่ยถ้าเกิดว่าศัตรูยิงเรานะแล้วแบบมันจะหันความสนใจมาทางเราแล้ว เพื่อนเราสามารถฆ่าศัตรูได้ครับ เพื่อนจะได้เราจะได้รับคะแนนช่วยเหลือนะ เนี่ยมันจะงงนะแม่งยิงถล่มอยู่นั้นแหละครับที่หมายแม่งถล่มน้ำเฮียเลยนะ แหวะ รู้สึกฆ่าใครไม่ได้นะสงสัยต้องเอาลูกซองมาเล่นนะลูกซองแฝดนะ ปืนที่เขาเป็นปืนที่แรงมากเลยนะยิงเจอระยะประชิดนี่ เนี่ยแต่แม่งระยะไกลแม่งยิงใครไม่ตาย ใครไม่ตายห่าเลยนะ
Care package waiting for your mark.
โอ้โหได้เคแพ็กแล้วตอนนี้อ้าว
Repeat. Care package waiting for your mark.
โดนระเบิดส ตันนะจะทำให้เราเชื่องช้า
Care package running for direction.
ลงนะทำเฮียอะไรไม่ได้นะเป็นการสตาร์ฟเราไว้ตั้งนั้นนะ
Show us where you want it.
แบบนี้ต้องระวังให้มากๆนะ แบบเกิดแบบแป๊บๆเจออะไรนะโอ้โหอยู่ข้างหน้าแล้วแท้
Break a sweat.
กล่องก็ยังไม่ได้ใช้นะ อันที่บอกแบบนี้จบค่อนข้างเร็วอะผมเข้ามาค่อนข้างช้าเลยเนี่ยโอ้โห โอ้โห คิวสุดท้ายนี่ค่อนข้างเท่มากเลยอะเครื่องแม่นชิบหายอะเนี่ย โอเคแล้วก็จบไปอีกแมปหนึ่งครับเนี่ย อันนี้เราวนแมปนะ ก็ดูว่าคนเขาจะโหวตแบบไหนกันนะ ผมโหวต